Hello, girl.
Hello, Ken.
Excuse me. Can you teach me to speak Thai?
Okay, welcome.
Wow.
Excuse me?
ขอโทษค่ะ
ขอโทษครับ
Yes.
อะไรหรือคะ
อะไรหรือครับ
I would like to go to หมู่บ้านจอมบึงราชภัฏ University. Which way should I go?
ดิฉันจะไปมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ไปทางไหนคะ
ผมจะไปมหาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ต้องไปทางไหนครับ
You should walk straight till you come to the junction, then turn left. Walk straight ahead.
เดินตรงไปจนถึงทางแยก แล้วเลี้ยวซ้าย แล้วเดินตรงไป
เดินตรงไป จนถึงทางแยก แล้วเลี้ยวซ้าย แล้วเดินตรงไป
Do I have to walk very far?
ต้องเดินไปอีกไกลไหมคะ
ต้องเดินไปอีกไกลไหมครับ
No, it is not far.
ไม่ไกลค่ะ
ไม่ไกลครับ
Thank you very much.
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
You are welcome.
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เรามาเรียนรู้คำศัพท์ในหมวดทิศทางกันดีกว่าค่ะ I go to my language class on foot.
ฉันเดินไปเรียนภาษาไทย
ผมเดินไปเรียนภาษาไทย
Reach station, then get off.
ถึงสถานีรถไฟแล้วลง
ถึงสถานีรถไฟแล้วก็ลง
Where is หมู่บ้านจอมบึงราชภัฏ University?
มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงไปทางไหนคะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ไปทางไหนครับ ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรค่
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
Oh no. Oh no, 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 no.